ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูไผ่บงหวานนะครับ อายุ 3 เดือนนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองดูในส่วนของ รากกันนะครับ ว่าพื้นบริเวณใต้โคนต้นเนี่ย มันจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ วันนี้จะลองพามาขุดดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ลองคุยดูนะครับ เราจะมาดู จะขุดแค่ซีกเดียวพอนะครับ เดี๋ยวต้นมันตายนะ จะมาดูว่าที่เราปลูกไปเนี่ยเง่ามัน เริ่มแตกรากหรือยัง นี่ครับรากมัน นี่ฝอยๆครับ โอ้โห ไส้เดือนก็มี นี่ครับขุดให้ดู ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงครับ นี่ครับรากฝอยๆครับ นี่ครับรากฝอยๆมัน แสดงว่ารากมันเริ่มเดินแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองขุดอีก นี่ไส้เดือนครับ นี่เห็นไหมครับ ดินดีนะครับ นี่มีไส้เดือนด้วย ลองขุดไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ลองขุด1ต้น เราอยากดูว่าการเติบโตของมันเป็นอย่างไรบ้าง นี่น่าจะใช่รากไหม นี่รากมันครับ ออกมาแล้ว นี่รากครับ นี่ ฝอยนะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณ3 เดือนนะครับ รากเดินมาแล้ว เดี๋ยวลองขุดอีกนะครับ เจออะไร ใกล้เลย โอ้ยังไงรากมันเป็นนี้ ขุดดูดิใกล้ๆ โอ้นี่ครับรากมัน นี่รากครับ เป็นรากฝอยนี่ยาวมาถึงนี่แล้วนะครับ นี่ระยะนี่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ นี่ จากที่มันไม่มีรากเลยนะครับ เป็นแค่เง่า ไม่มีรากไม่มีอะไรนะครับ นี่เดินมาตรงนี้แล้ว ประมาณคืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก นี้15 เซนนะครับ ถึงแล้วแต่ลองดูด้านนี้มันเดินมาถึงตรงนี้ยัง ก้อนหิน นี่นะครับรากนี่ด้านนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเล็กลงมาเป็นรากฝอยนะครับ นี่จากที่สำรวจดูนะครับ จะเห็นว่า เราปลูกประมาณ3 เดือนเนี่ยรากมันจะเดินมาประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณ15 เซนนะครับ ที่เราขุดเจอนะตอนนี้นะครับเป็นรากฝอยๆเล็กๆนะครับ อันนี้ก็มาแชร์ให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราปลูกแล้วเนี่ยประมาณ3 เดือนเนี่ย รากไผ่มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมครับ รากเดินเต็มตรงนี้หมดแล้วนะครับ นี่เดินมาถึงนี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ